OPPO Find X หก Pro นะครับ มีคนถามมาเยอะเลยว่ารุ่นนี้เข้าไทยหรือเปล่านะครับ บอกตรงนี้เลยไม่เข้าไทยนะครับ แต่น่าสนใจ น่าสนใจอย่างไรไปดูรีวิวกันได้เลยครับ สำหรับ OPPO Find X หก Pro เนี่ยครับต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เขาวางจำหน่ายแค่เฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันจะไม่วางจำหน่ายแบบ global ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านหิ้วทั่วไปนะครับ มีร้านหลายร้านหิ้วเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็ไปลองหาซื้อเครื่องหิ้วมาใช้กันนะครับ ส่วนใครที่ซื้อมาแล้วกังวลว่าจะใช้งานพวก Google ต่างๆได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเครื่องจีนเหมือนกันนะครับ ซื้อมาถึงปุ๊บเพื่อนๆเข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็ search ว่า Play Store เลย แล้วก็โหลดมาจาก Store ใดสัก Store หนึ่งนะครับที่เป็น Third Party Store โหลดมาเสร็จปั๊บ กดเข้าไปใน Google Play Login Google ไอ ดี ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้มันมี Google Service อยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ แค่มันไม่ได้มีตัว Store มาให้ตั้งแต่แรกแค่นั้นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าซื้อมาใช้งาน ได้ตามปกติเหมือนกับสมาร์ทโฟนปกติทั่วไปที่วางจำหน่ายในไทยเลยนะครับสำหรับเรื่องการใช้งานนะ ส่วน OPPO Find X หก Pro ตัวนี้นะครับ จุดเด่นเลยนะครับ ถ้าดูจากด้านหลังก็น่าจะรู้กันดีแหละว่าเด่นเรื่องกล้องเป็นหลักนะครับ ตัวกล้องก็มาอยู่ในโมดูลขนาดใหญ่เลยนะซึ่งซึ่ง ในเรื่องของความแตกต่างอ่ะเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง Find X ห้า Pro นะครับที่ตอนนี้ก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่นะ ก็บอกเลยว่ามันฉีกไปเลยนะครับ คือ OPPO Find Series เนี่ยนะครับพอเป็น Find X สาม Find X ห้า เนี่ยนะครับซีรีส์พวกนี้พยายามจะมาในดีไซน์แบบว่าบางเบาบางเบานะครับ มาเป็น Find X หก Pro ตัวนี้ไม่มีกั๊กไม่มีบางอีกต่อไปนะครับ มาแบบเบิ่มๆเลยนะครับนี่จะเห็นหน้าจอขนาดใหญ่แล้ว หกจุดแปดสอง นิ้วนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยประมาณ สองร้อยสิบห้า สองร้อยสิบหก กรัม แล้วแต่ว่าเลือกสีอะไรนะครับอ๋อเรื่องสีที่วางจำหน่ายเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นกระจกกับหนังวีแกนนะครับ ตัวนั้นจะน้ำหนักเบากว่านิดหน่อย ส่วนตัวที่ผมได้มานี้เป็นสีดำอันนี้ด้านหลังเป็นกระจกเหมือนกันนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ในเกณฑ์ของสมาร์ทโฟนจอใหญ่ๆแหละ แต่ว่าปัญหาคือด้วยความที่โมดูลกล้องมันค่อนข้างใหญ่ เวลาถือ balance มันก็จะไปอยู่บริเวณบริเวณด้านครึ่งบนซะมาก เวลาถือนานๆมันก็จะเกิดอาการแบบอย่างเงี้ย น้ำหนักมันเทไปด้านใดด้านหนึ่งมากจนเกินไป balance มันไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถามว่าเรื่องของความพรีเมียมพรีเมียมไหมโอ้โหพรีเมียมแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตั้งคำถามกับเขาเลยเพราะว่าวัสดุทั้งด้านหน้าด้านหลังจัดเต็มนะครับ ตัวโมดูลกล้องเนี่ยที่เห็นโมดูลกล้องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ กระจกที่ใช้เนี่ยเป็น Gorilla Glass ห้า เลยนะสำหรับการป้องกันตัวเลนส์ที่บริเวณเลนส์กล้องนะครับ ส่วนกระจกด้านหลังด้านหน้าเป็น Gorilla Glass Victus นะครับ ก็ตามสมาร์ทโฟนระดับเรือธงปัจจุบันก็ใช้อะไรดีๆกัน เครื่องนี้ก็ใช้เหมือนเขาหมดเลยนะครับ เอาละเรามาที่ตัวกล้องกันดีกว่านะครับ กล้องหลังเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เด่นที่สุดของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเขาจัดเต็มเลย ความจัดเต็มของเขาเนี่ยคือทำให้เขากล้าเคลมเลยนะว่า มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลัก สาม ตัวนะครับ ปกติเวลาเรารีวิวโทรศัพท์มันจะมีกล้องหลักนะครับ กล้องหลักเลนส์ wide เลนส์ ultra wide angle เลนส์ซูม เลนส์ macro อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เขาบอกเลยว่า สาม ตัวนี้เป็นกล้องหลักหมดเลย ถามว่าทำไมนะ เพราะว่าเขาใส่เทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าดีที่สุดนะครับ ในเซ็นเซอร์ของสมาร์ทโฟนเข้ามาในนี้นะครับ เรามาเริ่มที่ตัวเซ็นเซอร์หลักกันก่อนนะครับ เซ็นเซอร์หลักเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ หลายๆคนจะบอกโอ้โหทำไมความละเอียดมันอย่างแบรนด์อย่าง Samsung ก็ไป สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ แบรนด์ Xiaomi ก็ สองร้อย ล้านพิกเซล ทำไมตัวนี้ความละเอียดมันมันถึงอยู่แค่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล คือเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าในเรื่องของตัวพิกเซลไม่ได้เป็นตัวบอกคุณภาพของรูปถ่ายหรือคุณภาพของการถ่ายภาพทั้งหมดนะครับ มันเป็นแค่หนึ่งในวิธีการที่จะได้มานะครับ คือเหตุผลที่เขาทำพิกเซลใหญ่ๆ เพื่อที่จะเวลาทำการ pixel binning นะครับ มันได้ขนาดไมครอนของตัวขนาดพิกเซลที่ใหญ่ ซึ่งตัวนี้เซนเซอร์มันใหญ่มากนะครับ เซนเซอร์เป็นเซนเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ หนึ่ง นิ้ว gen ที่ สอง ที่ สาม แล้วด้วย ไม่ได้เป็น หนึ่ง นิ้ว gen แรกนะครับ ตัวนี้เวลาทำ pixel binning เนี่ยทำขนาดของพิกเซลได้ใหญ่สุดอยู่ที่ สามจุดสอง ไมครอนนะครับ ถือว่าใหญ่เกินเกินใช้นะครับ สามารถเก็บแสง ในช่วงเวลาปกติก็ดีนะครับ เก็บแสงในที่แสงน้อยทำได้ดีมากๆนะครับ ตัวเซนเซอร์หลักเนี่ยนะครับเขาใช้เซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า นะครับ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกๆด้วยซ้ำที่ถูกใส่ในสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ตัวเซนเซอร์อีก สอง ตัวที่เหลือที่บอกว่าเป็นกล้องหลักเหมือนกัน เขาจะใช้คำว่ากล้องหลักเลนส์ Ultra Wide เลนส์มุมกว้างนะครับ ใช้เซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ นะครับ แปดเก้าศูนย์ นี่ก็เป็นเซนเซอร์ที่อยู่ในกล้องหลักของ OnePlus สิบเอ็ด นะครับ ก็เอาง่ายๆอ่ะเซนเซอร์ที่ใช้ในเรือธงรุ่นอื่น Oppo จับมาใช้ในเลนส์ Ultra Wide ของ Find เอ็กซ์ หก Pro นะครับ นี่คือการจัดเต็มเรื่องเซนเซอร์แล้วนะครับ เช่นเดียวกับตัวกล้อง Periscope Telephoto ตัวนี้นะครับ Telephoto เขาเป็น Periscope แล้ว ซึ่งตัวนี้ซูมได้จัดเต็มเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านะครับ ระยะซูมนี่ว่าไกลสุดในบรรดาสมาร์ทโฟนทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จัดเต็มแล้วก็ตัวเซนเซอร์จัดเต็มด้วยนะครับ เซนเซอร์เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ เหมือนกัน ทำให้ในเรื่องของตัวคุณภาพของรูปถ่ายแน่นอน สาม เลนส์นี้ถ่าย ห้าสิบ ล้านได้เหมือนกันหมดนะครับ ความละเอียดเท่ากัน White Balance เขาปรับจูนมาดีนะครับ เพราะว่าเขามีตัว MariSilicon X เข้ามาช่วยในการประมวลผลภาพถ่ายด้วยนะครับ ก็ทำให้เวลาที่มันถ่ายภาพเนี่ยสามเลนส์ใช้งานได้ทุกระยะแบบจริงๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมิติใหม่แล้วกันของกล้องบนสมาร์ทโฟนนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่อย่างที่สามนะครับ คือต้องบอกก่อน Find เอ็กซ์ หก Pro เนี่ยมันถ่ายรูปได้ดีนะครับ มันมาจาก สาม เหตุผลหลักๆที่ผมที่ผมจากที่ผมเล่นมานะ หนึ่งคือฮาร์ดแวร์มันดีนะครับ ฮาร์ดแวร์อย่างที่บอกไป ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ถูกใส่มาในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ ฮาร์ดแวร์สุดยอดแล้วนะครับ มีตัว MariSilicon X ด้วย ถ้าเกิดใครเคยใช้งานตัว Find เอ็กซ์ ห้า Pro มา MariSilicon X ก็ถูกมาใช้ตั้งแต่รุ่นนั้นนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการประมวลผลภาพถ่าย เรื่องของการ render ต่างๆ ตัววิดีโอต่างๆ ก็เหมือนกับว่ามีคนมาคอยควบคุมการ ถ่ายภาพมาให้แล้วเขายังไปจับมือกับ Hasselblad เหมือนเดิมนะครับก็ได้ Hasselblad มาช่วยก็เรื่องของ skin tone นะครับในเรื่องของอุณหภูมิของสีในภาพถ่ายต่างๆทำให้การถ่ายภาพด้วยมือถือรุ่นนี้ถามผมนะเป็นมือถือที่เอาไปเดินถ่ายภาพสนุกอะแล้วยิ่งใครชอบเป็นแบบสายรายละเอียดสาย detail นะครับตัวนี้ ถูกใจแน่นอนนะผมไปเดินถ่ายเล่นๆมาแถวๆวัดโพนะครับแถวท่าเตียนมาถ่ายแนวแบบเจออะไรอยากถ่ายก็ถ่ายกดถ่ายกดถ่ายโอ้ยมาดูภาพ รายละเอียดที่เขาเก็บได้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทั้งสามเลนส์เลยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะในส่วนของการใช้งานตัวกล้องเนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าตัว โหมดกล้องเนี่ยเอาจริงมันก็เหมือนมือถือ Oppo รุ่นอื่นนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่านั้นแต่ความพิเศษจริงๆอย่างที่บอกมันอยู่ที่ฮาร์ดแวร์อยู่ที่ตัว MariSilicon นะครับเรามาพูดถึงเรื่องระยะการทำการของเขาก่อนดีกว่า ระยะทำการของ Find เอ็กซ์ หก Pro เนี่ยนะครับมันจะเริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดหก ก็คือเลนส์ Ultra Wide นะครับ Ultra Wide ก็อย่างที่ผมได้บอกเพื่อนไปแหละว่า เป็น Ultra Wide ที่ ถ่ายคุณภาพดีนะแต่ว่ามันไม่กว้างนะครับมันไม่กว้างเมื่อเทียบกับอะไรนะครับเทียบกับเรือธงด้วยกันเลยผมไปเทียบกับ เอส ยี่สิบสาม Ultra อย่างเงี้ย เอส ยี่สิบสาม Ultra จะถ่าย Ultra Wide ได้กว้างกว่า แต่ตัวนี้ Ultra Wide ของเขาเนี่ยกว้างน้อยกว่าก็จริงแต่เรื่องของ distortion นะครับหรือว่าขอบที่มันบิดเบี้ยวเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกก็ลองเปิดเลนส์ Ultra Wide นะครับแล้วก็ไปยืนอยู่บริเวณตรงขอบของภาพแล้วถ่ายดูจะเห็นว่าภาพมันจะมีความโค้งด้วยความที่มัน character ของเลนส์ Ultra Wide นะครับตัวนี้เป็นน้อยมากแต่มุมมองภาพอ่ะมันกว้างไม่เท่าคนอื่นเขานะครับมุมมองกว้างอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบองศาปกติแล้ว Ultra Wide มันจะประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับก็กว้างน้อยกว่าชาวบ้านเขาสิบองศาวิธีการแก้ก็คือถอยออกมาสักหนึ่งเก้ามันก็จะได้มุมมองภาพที่ใกล้เคียงกับเลนส์ Ultra Wide ปกติแล้วนะครับแล้วก็ความที่ distortion มันน้อยนะครับมันใช้งานได้หลากหลายกว่าอยู่แล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นข้อดีแล้วกันนะครับส่วนข้อข้อสังเกตก็คือมันกว้างน้อยกว่าเขานั่นเองทีนี้มันจะไปเริ่มเป็นการซูมนะครับสำหรับการซูมเนี่ยนะครับ Find เอ็กซ์ หก Pro หลังจากที่ผมไปใช้งานมาตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าซูมได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเท่านะครับ แต่ถ้าถามผมนะระยะซูมที่ผมคิดว่าตัวนี้เก่งที่สุดคือหกเท่านะครับหกเท่ามันจะเป็นการซูมแบบ แบบเป็น hybrid zoom แหละแต่ก็ได้คุณภาพของถ่ายที่ดีนะครับ รายละเอียดเก็บได้ดีคมชัด ทุกอย่าง perfect หมดเลยนะครับสำหรับการซูมที่ระยะหกเท่า ถามว่าถ้าซูมไกลกว่านั้นใช้งานได้ไหมก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับสิบเท่าสบายๆนะครับสิบห้าเท่ายี่สิบเท่าผมคิดว่าก็ยังเหลือๆอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเทียบ กับแบรนด์ที่เป็นเจ้าตลาดเรื่องการซูมในตอนนี้อย่าง เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมลองเทียบดูแล้ว ก็ ในระยะสามสิบเท่าเนี่ยสำหรับผมนะถ้าเป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยในเรื่องของการซูมสามสิบเท่าเนี่ย ผมว่าคุณภาพของรูปถ่ายเขาทำได้ดีเลยตัวนี้ก็ทำได้ดีไหมดีน้อยกว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra เล็กน้อยแล้วกันนะครับซึ่งพอเป็นระยะที่มันไกลกว่านั้นเนี่ย ผมว่าตัวความละเอียดที่มันมีแค่ห้าสิบล้านพิกเซลเนี่ยมันเริ่มส่งผลแล้วผมเข้าใจว่าตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยความละเอียดกล้องความละเอียดกล้องหลังความละเอียดเขามันเยอะใช่ไหมพอเราทำการซูมไกลมากขึ้นมันเป็นกึ่งดิจิตอลอยู่แล้วมันก็สามารถชดเชยเรื่องของเอา เอ ไอ มาชดเชยเรื่องรายละเอียดได้นะครับซึ่งตัวเนี้ยผมลองไปกดซูมมานะครับที่ ยืนอยู่จากฝั่งท่าเตียนนะครับแล้วเราจะซูมไปที่วัดอรุณกันนะครับ ในระยะที่ผมลองถ่ายมาเนี่ยตั้งแต่ระยะ ultra wide นะครับก็ปกติดีในระยะหนึ่งเท่าเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ปกติดีนะครับการเก็บรายละเอียดชัดเจน เอช ดี อาร์ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ไปที่ระยะสามเท่ายังถือว่าเฮ้ยคุณภาพของรูปถ่ายก็ยังโอเคอยู่นะครับ หกเท่านี่ผมคิดว่ามันเป็นการถ่ายภาพที่ได้คุณภาพไม่แพ้กับเลนส์หลักจริงๆนะครับสำหรับเลนส์ซูมนะเพื่อนๆสามารถเอาไฟล์ภาพอันนี้ไปใช้งานต่อได้เลยนะครับอัพลงโซเชียลนี่เพื่อนไม่รู้แน่นอนว่าเราใช้เลนส์ซูมถ่ายนะครับ แต่พอมาเป็นระยะสักประมาณสามสิบเท่าเนี่ย รายละเอียดอ่ะ มันก็ยังเก็บได้อยู่แต่แค่ว่า detail มันไม่ได้คมเท่ากับในระยะปกติ นะครับแล้วพอเป็นระยะหนึ่งร้อย ยี่สิบเท่านะครับผมลองซูมแหละก็ได้ภาพมาประมาณนี้นะครับ ภาพหนึ่งร้อยยี่สิบเท่านี่ถ้าถามผมก็ มันไม่จำเป็นต้องซูมไกลขนาดนั้นก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าซูมมาแล้วมันรายละเอียดไม่คมชัดผมคิดว่า มันควรถ่ายในระยะที่เรา ได้ภาพที่มันใช้งานได้จริงมากกว่านะครับสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของ Find เอ็กซ์ หก Pro นะครับก็คือเรื่องของการจับภาพการโฟกัสต่างๆแม่นยำรวดเร็วนะครับถือมาหยิบยกถ่ายใครชอบเดินถ่ายภาพวันหยุดเนี่ยอย่างผมวันเสาร์ที่จะไปออกไปเดินถ่ายภาพเล่นๆเนี่ยนะครับตัวนี้ก็ถูกใจเลยนะหยิบขึ้นมาเห็นอะไรอยากถ่ายหยิบขึ้นมากดชัตเตอร์มันตอบสนองความต้องการของเราได้ดีนะครับสำหรับ Find เอ็กซ์ หก Pro แล้วคุณภาพของรูปถ่ายเนี่ยอยู่ในระดับที่แบบผมคิดว่าก็ถ้าถ้าเกิดถามส่วนตัวผมนะติด top สามสมาร์ทโฟนในปี สองพันยี่สิบสาม ณวันนี้นะผมค่อนข้างชื่นชอบเขามากๆนะครับสำหรับตัว Find เอ็กซ์ หก Pro ถ่ายกลางคืนก็ดีนะครับถ่ายกลางคืนนี่ด้วยความที่เซ็นเซอร์หลักก็ขนาดใหญ่นะครับเซ็นเซอร์หลักตัวอื่นที่เป็นเลนส์ ultra wide เป็นเลนส์ telephoto ใช้เซ็นเซอร์ค่อนข้างดีนะครับ MariSilicon X ก็ทำงานได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ่ายกลางคืนผมลองถ่ายมาแล้วในทุกระยะนะครับคุณภาพของรูปถ่ายอยู่ในระดับที่ ไว้ใจได้เลยนะครับก็พกเครื่องเดียวไปได้ทั่วเลยเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Find เอ็กซ์ หก Pro ห้า จี ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวโหมดถ่ายภาพและการโหมดถ่ายภาพอีกหนึ่งอย่างที่เขาค่อนข้างภูมิใจนำเสนอก็คือโหมดตัว Portrait นะครับ Portrait รอบนี้ไม่ใช่ Portrait ธรรมดา มันเป็น Portrait ของทาง Hasselblad นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ขึ้นอยู่กับตัวระยะของการถ่ายภาพนะครับ มันมีความแตกต่างกันนะ ระยะที่เป็นหนึ่งเท่านะครับ กับระยะที่เป็น สามเท่าเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ไปลองถ่ายภาพ Portrait มานะครับ ก็ได้ skin tone ที่ค่อนข้างดี คือเรื่องของ skin tone เนี่ย แบรนด์ Oppo เขาค่อนข้างโดดเด่นเรื่อง skin tone อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ หายห่วงแล้วกันนะครับสำหรับตัวโหมด Portrait นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ควรต้องรู้นะครับ ก็คือกล้องมันเนี่ยด้วยความที่ เซ็นเซอร์มันขนาดใหญ่นะครับ เซ็นเซอร์หลักมันขนาดใหญ่เนี่ย มันมีข้อบ่งชี้ในการใช้เล็กน้อยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่เคยใช้งานพวกเซ็นเซอร์มือถือนะ ที่บอกว่าเป็นเซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วมาเนี่ย มันจะมีปัญหาเวลาที่ เราถ่าย เลนส์หลักใกล้มากๆนะครับ มันจะเกิดอาการว่าภาพมันชัดนะ แต่ว่าบริเวณขอบมันจะเบลอ อันนี้เป็นเรื่องของขนาดเซนเซอร์นะครับ มันเป็นเรื่องปกติของการถ่ายภาพอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเราใช้เซนเซอร์ขนาดใหญ่เข้าใกล้มากๆ มันก็จะโฟกัสได้จุดโฟกัสมันจะมีแคบลงนั่นเองครับหลังๆมันก็จะเบลอ มันจะละลายได้เยอะนะครับ ซึ่งตัวนี้ ลำพังตัวเลนส์หลักของมันเนี่ยนะครับ ถ่ายปกติเลยนะ อย่างรูปนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ รูปนี้นะครับ แค่ผมถ่ายปกตินะ ไม่ได้ใช้ Portrait เลยนะครับ โฟกัสไปที่ตัวใบไม้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าฉากหลังมันแบบละลายไปแบบละลายเหมือนใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ถ่ายภาพเลยอะพอผมเปลี่ยนจุดโฟกัส มาเป็นที่วัดด้านหลังนะครับ น่าจะเป็นตรงนั้นเป็นวัดระฆังนะครับ ก็ข้างหน้าก็จะเบลอค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้มันเป็นจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ข้อเสียของของของการที่มีเซนเซอร์ขนาดใหญ่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการเรียนรู้จะใช้งานมากกว่า ซึ่งตัว ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า เนี่ยมันถูกพัฒนามาเป็น gen ที่ สอง แล้ว ก็ผมว่าถ่ายง่ายขึ้นนะ ถ่ายง่ายขึ้นเมื่อเทียบกับ เซนเซอร์ หนึ่ง นิ้วตัวแรก ๆ ที่ถูกใช้งานกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อสังเกตของเขาแล้วกัน ไม่ไม่จะบอกว่าไม่ใช่ข้อสังเกตมันเป็นเรื่องของข้อควรระวังในการใช้งานแล้วกันครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการใช้งานตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ เราพูดถึงโหมดหลักไปแล้วนะครับ โหมด Portrait ไปแล้วนะครับ ก็จะมีโหมดอย่าง Long Exposure มาให้ใช้งานนะครับ Long Exposure ก็จะให้เลือกได้นะครับว่า เราจะถ่ายแบบไหน เช่นถ่าย รถยนต์ที่กำลังเคลื่อนไหวนะครับ หรือจะถ่ายตัว ก้อนเมฆหรือว่าจะถ่าย Live Painting ก็เพื่อนๆไปเลือกกันได้ แต่ว่าก็จะแนะนำว่าถ้าจะเปิด Long Exposure ก็หาขาตั้งกล้องมาใช้งานคู่กันนะครับ จะได้คุณภาพของถ่ายที่ดีที่สุดนะครับ โหมดอื่นๆก็จะมีพวก Dual View Video นะครับ มีโหมด Movie ที่เป็นวิดีโอนะ ก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบมี Portrait ด้วย แต่ถามผมมันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Find เอ็กซ์ หก Pro นะ ในเรื่องของตัววิดีโอนะครับ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม มีตัว Dolby Vision มาด้วยนะครับ Oppo ไปเคลียร์กับทาง Dolby มาซื้อ license มาเลย เอช ดี อาร์ แบบ Dolby Vision นะครับ ก็จะให้ในเรื่องของ อุณหภูมิสีหรือว่าสไตล์ของ เอช ดี อาร์ เนี่ยในแบบของ Dolby Vision แบบที่ถูกใช้ในพวกกล้องที่เขาไว้ถ่ายทำภาพยนตร์เป็นหลักนะครับ ก็จะได้เรื่องของ Dolby Vision มา มีโหมดกันสั่นมาให้นะครับ แต่พอเพื่อนๆเปิดโหมดกันสั่นปุ๊บวิดีโอนะ Ultra Steady Pro นะครับ มันจะถูกเปลี่ยนความละเอียดมาเลยนะครับ ไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ที่โหมดกันสั่นนะ พอถ่าย โฟร์ เค จะได้แค่โหมดปกติทั่วไปเลยนะครับ จะได้แค่แค่นั้นเลย แต่พอเปิดกันสั่นปุ๊บ เหลือ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ แล้วก็ตัว โฟร์ เค หกสิบ เฟรมทำได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรม แล้วจะเปิด Dolby Vision ด้วย อันนี้ทำไม่ได้นะครับ และถ้าเกิดคิดว่าวิดีโอตัว กล้องหลังน่าเสียดายแล้ว ผมว่ากล้องหน้าวิดีโอน่าเสียดายสุดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างแปลกใจนะ เพราะว่า ตัวกล้องหน้าของ Find เอ็กซ์ หก Pro เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ก็ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล แต่เวลาถ่ายวิดีโอนะครับ กล้องหน้าณเฟิร์มแวร์ build ปัจจุบันที่ผมได้รับมาเนี่ย ถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี เท่านั้นนะครับ แล้วก็ปรับอีกทีนึงได้แค่ เอช ดี นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดตัวฟิลเตอร์ด้วย อันนี้ก็ยังได้ Full เอช ดี อยู่นะ อันนี้ถือว่าถ้าถามผมมันน่าเสียดายนะ เพราะว่า กล้องหลังภาพนิ่งดีมากๆแล้วนะครับ วิดีโออ่ะมันยังได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมกล้องหลังละ แต่พอเป็นกล้องหน้า เหลือแค่ Full เอช ดี นะครับ ในความที่เป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธง อันนี้ถามผมก็คือเป็นเรื่องที่ ควรไปปรับปรุงในรุ่นหน้านะครับ ใน Find X รุ่นต่อไปแล้วกันนะครับ อยากจะให้อย่างน้อยอ่ะวิดีโอ โฟร์ เค หน้าหลัง หกสิบ เฟรมมันต้องทำได้ เป็น standard ของมือถือเรือธงครับ อันนี้ก็ทำไม่ได้ อ๋อ แต่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ต้องชมแล้วกันนะครับ ตัวกล้องหน้าของ Find เอ็กซ์ หก Pro มี auto focus แล้วนะครับ ก็เหมาะกับเพื่อนๆที่ สมมติว่าอยากจะซื้อมาแล้วมาทำ วิดีโอ หรือว่าทำทำทำ vlog ด้วยกล้องหน้านะครับ เวลาที่เป็นแบบสไตล์แบบ beauty blogger อย่างเงี้ยเราสามารถ ให้มันโฟกัส ที่วัตถุด้านหน้าได้เวลาสมมติเราตั้ง ไว้อย่างนี้ใช่ไหมเราก็พูดวิดีโอไปเนี่ย เขามี auto focus แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าถูกใส่มาให้แล้ว แต่ก็ความน่าเสียดายก็อย่างที่บอกไปนะครับวิดีโอกล้องหน้ามันได้แค่ Full เอช ดี เท่านั้นเองนะครับเราจบเรื่องของกล้องไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่า Find เอ็กซ์ หก Pro ทำได้ดีแล้วกันนะคือเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ย อย่างที่ผมได้บอกไปแหละว่า อยู่ดีๆเขาก็มาจัดเต็มนะครับ จัดเต็มที่นี้คือจอที่ใหญ่นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องที่มันเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับ ไม่มีการแบบว่าบางเบาเหมือนตอน Find เอ็กซ์ ห้า Pro และมาจอใหญ่จัดเต็มเลย หกจุดแปดสอง นิ้ว ข้อดีอย่างแรกเลยคือเต็มตามากๆนะครับ เวลาที่เรารับชมคอนเทนต์ต่างๆ รับชมวิดีโอเนี่ยผมว่ามันแบบ สบายตากว่าจอเล็กๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองเป็นคนใช้งานมือถือจอใหญ่มาอยู่แล้ว ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน ถือใช้งานยากสำหรับผมนะ ผมว่ารุ่นนี้ถือกระชับมือกว่าเมื่อเทียบกับ Find เอ็กซ์ ห้า Pro ด้วยซ้ำไป เพราะว่าความหนาที่มันกำลังพอดีนะครับ น้ำหนักที่กำลังพอดี จะติดก็คือเรื่องของเนี่ย น้ำหนักนะครับ มันเทไปที่โมดูลกล้องด้านบนค่อนข้างเยอะไปหน่อย เวลาถือมันก็จะแบบ balance มันจะแปลกๆหน่อยนะครับ เอาล่ะตัวหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ หกจุดแปดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดคือ Quad เอช ดี Plus นะครับ อัตรา refresh หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling Rate เนี่ย สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ทำ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ได้เวลาที่มันลดหรี่ความสว่างมันหรี่ได้หลายระดับนะครับ ไฮไลท์หนึ่งอย่างคือ ตัวหน้าจอเองนะครับ เร่งความสว่างได้สูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย nit นะครับ สูงที่สุดในบรรดาอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟน ณ วันนี้แล้วนะครับ ปกติก็เท่าที่ผมเห็นนะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit ตัวนี้ สองพันห้าร้อย nit สำหรับ Peak Brightness นะครับ ก็ถือว่าเร่งได้สว่างตาแตกนะ ความสว่าง ตัว เอช ดี อาร์ ก็ประมาณอยู่ที่ สองพันสองร้อย นิดๆนะครับ ก็ถือว่าเวลารับชมภาพยนตร์เนี่ยมันเต็มอรรถรสแน่นอน แล้วก็ เอช ดี อาร์ ตัวนี้นะครับเป็น เอช ดี อาร์ แบบ Dolby Vision ด้วย เพราะฉะนั้นรองรับ Dolby Vision ก็เท่ากับว่ารองรับตัว เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับ หน้าจอก็การแสดงผล หนึ่งพัน ล้านสีนะครับ นี่ทำมาได้ดีตั้งแต่รุ่นก่อนหน้า รุ่นนี้ก็ยังคงทำได้ดีอยู่ สัมผัสหน้าจอนะครับ feeling การทัชสกรีนลื่นไหลติดนิ้วแน่นอนนะครับ ตัวขอบจอเนี่ยมันมีโค้งเล็กน้อย หลายคนอาจจะกังวลว่าเอ้ย แล้วเวลาเล่นเกมอย่างเงี้ยมัน มันลั่นหรือเปล่า มีลั่นหรือเปล่า มีบ้างนะครับ มีบ้างนะครับ ตามสไตล์จอโค้ง แต่ก็ไม่ได้แบบว่าลั่นง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็ใช้เล่นเกมหลายๆเกมนะ เล่น อาร์ โอ วี ไปเล่นพวก พับจี พวก Genshin Impact ไปก็ นานๆจะเจอจอลั่นสักทีนึงนะครับ แต่ส่วนส่วนตัวก็ถือว่าค่อนข้างชื่นชอบกับหน้าจอของ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ ทีนี้รายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจของตัวเครื่องมันนะครับ ก็คือด้านบนมี ไอ อาร์ Blaster มาให้ สามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับ ปกติเราไม่ค่อยเห็นในมือถือ Oppo แล้วกันตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งานนะครับ ลำโพงเป็นลำโพงคู่ เสียงค่อนข้างดีเลยนะครับ เสียง เสียง เสียงคือดัง แล้วก็มิติเสียงต่างๆทำได้ดีเลย ที่สำคัญคือตำแหน่งการวางลำโพงอ่ะผมว่าวางมันวางตำแหน่งได้ดีนะ เวลาถือเล่นเครื่องแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ลำโพงด้านบน ไม่ถูกมือบังนะครับ จับถือตัวเครื่องก็เสียงดังกระหึ่มปกติดีนะครับ พอร์ตชาร์จเป็นแบบ Type C รองรับการชาร์จอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ SuperVOOC นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อเองเป็น Type C แบบ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ด้วย เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อถ่ายโอนข้อมูล รวดเร็วทันใจนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าทำได้ดีนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ในเรื่องของตัวสเปคนะครับ Oppo Find เอ็กซ์ หก Pro ห้า จี เนี่ยใช้ Snapdragon แปด Gen สอง ซึ่งก็ สมาร์ทโฟนเรือธงที่เป็น Android นะครับ รุ่นปัจจุบันมันก็ใช้ชิปตัวนี้กันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความแรง ไม่ต้องไป test อะไรเยอะนะครับ ตัวนี้มันเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้ว ปรับตั้งค่าแบบสุดได้ด้วยนะครับ จะมีก็ที่ผมลอง test ดูนะครับ อย่าง พับ จี พับ จี ยังปรับ เก้าสิบ เฟรมไม่ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคต น่าจะปรับได้นะ เพราะว่าสเปคมันถึงอยู่แล้วนะครับ มันเหลือแค่รอให้ผู้ผลิตเขาปลดล็อกฟีเจอร์ตรงนี้ให้แค่นั้นเองนะครับ เล่น อาร์ โอ วี หกสิบ เฟรมปรับสุด โอ้ สบายๆ ลื่นไหลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ระบบระบายความร้อนรุ่นนี้ทำได้ดีด้วยนะครับ คือระบบระบายความร้อนของเขาเนี่ย เขาทำมาเพื่อที่จะ support ตัวกล้องนะครับ หลักๆเลยนะ เพื่อให้เวลาที่ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เนี่ยมันถ่ายได้นาน แล้วก็กล้องไม่ร้อนจนตัดนะครับ แต่ไม่ได้อานิสงส์นะ เวลาที่เพื่อนๆมาเล่นเกมนะครับ มันทำให้เราเล่นเกมได้ยาวนานมากขึ้นด้วย ความร้อนออกมาค่อนข้างน้อย แล้วก็ระบายความร้อนเร็วด้วยนะครับ ผมว่าถ้าเทียบกับตัว Find เอ็กซ์ ห้า Pro เนี่ย ตัวนี้ทำได้ดีกว่า ถามว่าทำไมนะครับ อย่างแรกเลยคือระบบระบายความร้อนมันดีขึ้น สอง คือชิป Snapdragon แปด Gen สอง เนี่ยมันมีเรื่องของการจัดการพลังงาน เรื่องการจัดการความร้อนที่ดี และสามคือ body มันใหญ่ครับ พอ body มันใหญ่เนี่ย พื้นที่ระบายความร้อนหรือว่าพื้นที่การใส่พวก แผ่นระบายความร้อนมันมีขึ้น มันมีเยอะกว่า มันก็เลยระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของระบบชาร์จกับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับระบบการชาร์จไวอย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ SuperVOOC แบบเสียบสาย แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สาย แบบตัว AirVOOC นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้อะแดปเตอร์ของทาง Oppo เลย ไม่ได้ใช้ SuperVOOC ไม่ได้ใช้ตัว AirVOOC นะครับเขาก็รองรับการชาร์จแบบ พี ดี แต่ว่า พี ดี ชาร์จเขาจะรองรับแค่ สิบแปด วัตต์ ส่วนตัวชาร์จแบบ Qi Wireless นะครับก็ได้อยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่าสเปคมันแบบชาร์จเร็วอะจากตอนที่ใช้ตัวอะแดปเตอร์ของจริงมันสูงประมาณนี้ใช่ไหมพอใช้ พี ดี ลดลงมาห่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนการชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ หนึ่งร้อย วัตต์ SuperVOOC นะครับ ศูนย์ถึงร้อย นะครับ ตามสเปคเขาเคลมนะไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แล้วก็จากการที่ผมทดสอบมาใช้งานจริงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละประมาณสักไม่เกิน สามสิบ นาที อาจจะเกินมานิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วแต่ลักษณะการใช้งานณตอนนั้นนะครับ แต่ถือว่าชาร์จเร็วอยู่ดีนะสำหรับการใส่ไฟเข้าไปในแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับในเวลาสั้นๆเอง เรื่องของการชาร์จเนี่ยหายห่วงนะ ส่วนเรื่องของความอึดของแบตเตอรี่นะครับ ก็ ผมว่าถ้าใช้งาน ปกติทั่วไปแล้วกันไม่ได้แบบ เป็นเกมเมอร์ที่เล่นเกมแบบว่าทั้งวันนั่งเล่นเกมทั้งวันเลยเนี่ยระยะเวลาในการใช้งานประมาณสัก สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงในการใช้งานทั่วไปนะ สบายๆเลยนะครับ แล้วเกิดว่าเล่นเกมเยอะหน่อยก็ แบตมันก็จะค่อนข้าง drain ประมาณนึงเหมือนกัน ด้วยความที่ตัว ซี พี ยู มันทำงานได้เร็วนะ แล้วก็ระบบระบายความร้อนได้ดีเนี่ย มันเลยทำให้ตัวเครื่องอ่ะมันสามารถเปิด ซี พี ยู แบบปรับสุดได้ตลอดเนี่ย มันก็จะกินแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะเวลาที่เพื่อนเล่นเกมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังแล้วกัน แต่ก็ พอหักลบกับระบบชาร์จที่มันทำได้เร็วแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องการจัดการพลังงานมันคงไม่ใช่ปัญหาของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เท่าไหร่นักนะครับ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับ OPPO Find เอ็กซ์ หก Pro ตัวนี้ก็ถามว่าน่าเสียดายไหมที่ไม่เข้าไทยผมว่าก็มุมในมุมของผมนะถ้าเรื่องของการแข่งขันก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะเพราะว่าตัวนี้จริงๆก็ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาสู้ไม่ได้นะเขาสู้ได้ในหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องภาพนิ่งเนี่ยผมว่าเขาสู้คู่แข่งเขาได้สบายๆนะครับมันจะเป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra ก็สู้ได้เรื่องกล้องหลัก iPhone สิบสี่ Pro Max สบายเลยนะครับตัวนี้ก็กล้องในการถ่ายภาพนิ่งเนี่ย มันเหนือกว่าด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับผมนะแต่ว่าก็มันก็มีข้อสังเกตบางข้อแหละที่ผมคิดว่ามันเลยทำให้เหมือนกับว่า อาจจะยังไม่พร้อมใน Find เอ็กซ์ หก นะครับอาจจะต้องรอเป็นรุ่นที่ปรับปรุงมาแล้วหรือเปล่าถึงจะทำตลาดแบบ global นะครับอย่างเช่นอย่างแรกเลยที่ผมต้องติเตียนไปแล้วกันก็คือเรื่องของวิดีโอนะครับตัวนี้น่าเสียดายเนาะวิดีโอน่าจะได้ โฟร์ เค หน้าหลังแล้วเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมด้วยนะที่ผมคิดว่าควรจะเป็นนะเพราะว่าด้วยความที่เป็นมือถือเรือธงอ่ะถ้าราคาวางจำหน่ายก็ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทเนี่ยมันควรจะทำได้ไงมันควรจะได้ โฟร์ เค หน้าหลัง หกสิบ เฟรมแล้วแต่นี้ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับกล้องหน้าวิดีโอได้ Full เอช ดี เองส่วนตัวกล้องหลัง โฟร์ เค สามสิบ สำหรับ เอช ดี อาร์ ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่รับได้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าถ่ายปกติเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมก็โอเค แต่พอเปิด โหมดกันสั่นเนี่ยมันกลับถ่ายได้คุณภาพแค่ Full เอช ดี อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเสียดายนะครับส่วนเรื่องอื่นๆผมไม่ติดอะไรเลยนะครับดีไซน์แบบนี้ผมค่อนข้างชื่นชอบจอใหญ่ๆเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เน้นมือถือจอใหญ่ดูคอนเทนต์เล่น TikTok สบายเลยนะครับถ่าย TikTok เพลินมากเล่น Facebook เพลินมากนะครับดู Netflix สบาย หน้าจอคุณภาพดีความสว่างหน้าจอเรียกได้ว่าสว่างกันตาแตกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่รู้จะติเรื่องอะไรในเรื่องของเรื่องของตัวหน้าจอเองนะครับตรงนี้ก็บางคนอาจจะไม่ชอบขอบโค้ง แต่ก็มันเป็นเรื่องของการดีไซน์นะครับ เรื่องของวัสดุตัวเครื่อง เลือกมาได้ดีนะครับ กระจกแข็งแรง Gorilla Glass Victus นะครับ มีการใช้ Gorilla Glass ห้าสำหรับกระจกโมดูลกล้องด้วยนะครับโดยรวมถือว่าเป็นมือถือที่ผมคิดว่า ถ้าเข้าไทยก็น่าจะสูสีสู้กันอย่างสนุกแล้วกันนะครับ กับคู่แข่งแต่ว่าถ้าไม่เข้าไทยก็เรียกว่า อาจจะเป็นการเตรียมพร้อมแล้วกันนะครับสำหรับการที่จะ สู้ตลาดสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงในปีหน้านะครับสำหรับตัว Find X รุ่นใหม่นะครับแต่ถามว่าเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นไหม ถ้าเทียบกับ Find X ห้า Pro ผมว่าตัวนี้ก็ มาไกลเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องของตัวการถ่ายภาพกล้องหลังนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Find X หก Pro นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่คืนเครื่องไปซะก่อนนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบให้แล้วกันนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ